เฉยแค่นี้แต่ทุกคนทายว่าเป็นใคร
เราต้องพูดว่ารอติดตาม
โอเค
ได้ครับ <laughs>
เงียบกริบ กริบแบบกริบ
หนาว ตอนนี้หนาว
เนาะ
ตอนนี้หนาว
รู้ใช่ไหมมันกระดุม
มันร้อน คือพูดเมื่อกี้พูดฉ่ำเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีนะคัรับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
บ สวัสดีทุกช่องทางนะครับผม อากาศก็ร้อนๆหนาวๆนิดนึงนะครับ เหมือนเสื้อคุณนี่แบบ
อ่ะถ่ายรูปก่อนดีกว่า
อ๋อถ่ายรูป
แฟชั่น
<laughs> โอเค
อ่ะ
มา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 
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอเค
ได้มา
ครับ
มือถือม่วง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
กล้องนี้ต่อนะคะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ กล้องนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ อ่ะทางซ้ายนะคะ
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะอีกทีค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะทางนี้ค่ะกล้องทางซ้ายจ้ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม กล้องนี้นะคะ
อ่ะกล้องนี้อีกทีครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อมองมั่วละ
ครับ
โชว์คอนเซปต์ชุดเหรอครับ
อ๋อ จริงๆใช่ครับ เป็นเสื้อสีเนื้อนะฮะตรงนี้
เป็นกระดุมหลอกครับ
ลองจับดูได้เนี่ยมันจะ
อันนี้กระดุมหลอกกระดุมหลอกกระดุมหลอก
เอออืม
กระดุมหลอก
มันอากาศมันร้อนนิดนึงฮะเผื่อว่าเดี๋ยวแบบเวลาขึ้นเวทีมาแสงมันจะ
ใช
ส่องมาอะไรอย่างนี้
่
แต่ว่าของคุณเนี่ยยังไง
นี่ระบายอากาศ
คือ เหมือนกันเหมือนกัน
เน้นระบายอากาศคล้ายๆกัน
แล้วมันมีความแบบฟูๆนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือเราจะไปต่อแบบไม่หยุดเลยใช่ไหม มาแบบ recycling ครับ
<laughs>
recycle นิดนึงครับผม
ไม่มันคือสไตล์ครับ มันคือสไตล์ในวันนี้ครับผม ใช่ เป็นเหมือนแบบ black and white นะวันนี้อืมครับผม
ใช่ครับ เพราะว่าเขากำลัง แอบฟังเราอยู่เนี่ย
ครับมีคำถามทางบ้านไหมฮะ
เราก็เก่ง เลยอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมถามคุณเองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
ที่ได้มายืนตรงนี้ในวันนี้ครับ
โอ้โห ผม อยากจะร้องไห้ครับกว่าจะมีวันนี้ได้นะ
อืม
<laughs> เฮ้ย แต่เอาจริงจังนี่จริงจังคือรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆสำหรับวันนี้Love
ครับ
Moment เนาะ
อย่าตอบจริงดิเดี๋ยวเขาไม่ได้ถาม
ยังนะใช่เหรออ๋อ เอาเหรอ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 
ตอบแบบ อย่างอื่นก่อนตอบมั่วๆก่อน
อ๋อ
อันนี้เอาฮาเลยก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไม่ถามใหม่
ยากมากนะวันเนี้ยกว่าจะแบบว่าตื่นเช้ามา6-7
ครับ
โมงเช้า
6-7 โมงเช้าเลยเหรอตื่นมาทำอะไร
ชื่อใช่ ผมตื่นมาเรียนภาษาจีน
โอ้โห
เหมือนจะพูดเล่นแต่ผมพูดจริงนะ เออเพื่อที่จะมาพูดคุยกับแฟนคลับในวันนี้เลย
เรียนกับใคร
ฮะ
เรียนกับใคร
เรียนกับใคร
คุณรู้หรือเปล่าว่าครูภาษาจีนในเมืองไทยอ่ะ
ทำไม อืมทำไม
ที่ดีที่สุดอ่ะ
อืม
นี่ นี่ นี่อยู่นี่
สอนหน่อย อ่า
หนีเหา
โอ้ยไม่รู้เลยคำนี้
นี่นี่นี่สอนท่านี้สอนท่านี้
เฮ้ยอะไร
นี่นี่นี่ นี่
อ่ะ
เคยเห็นแบบที่เขาใส่ชุดแบบราชวงศ์ปะ
เอ้ยผิดผิดผิด อ่าฮะ
ราชวงศ์
อ๋อ
อ่า
อ๋อ ต้องฝึกไงต้องฝึกอ่าโอเคมีอีกไหม
ใช่ต้องฝึกต้องฝึกครับ เอ่อ
เอาดีๆเราชื่อคือ
อยากเรียนอะไรอยากพูดอะไร
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ คือผมรู้สึกว่าคุณอ่ะเป็นเหล่าชื่อที่ดีได้แต่คำถามว่าคุณอ่ะมีเวลาให้ผม
ครับ เฮ้ย หมายความว่าอะไรเป็นเหล่าสื่อที่ดีได้แปลว่าอะไร
เป็นคุณคือผมเคยเห็นคุณเคยสอน ภาษาจีนให้กับน้องๆนะ
ผมเคยสอนใครด้วยเหรอ
ใช่ไหม เฮ้ยเคยสอนออนไลน์ด้วยตอนนั้นที่คุณโทรคุยอยู่ว่า
อ๋อใช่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 
น้องๆที่บ้านเออใช่ไหม แล้วผมก็แบบเฮ้ยน่ารักอ่ะคือเขามาทำงานแล้วเขาก็แบบว่า น้องโทรมาไม่รู้ว่าน้องอะไรที่ไหนหรอกนะแต่คือแบบว่า
ใช่
แล้วนี่ก็แบบพูดภาษาจีนอ่ะเนี่ยคำนี้ยังไงยังไงยังไงแล้วแบบเออเราเอ็นดูอ่ะคือแบบว่า
ใช่ ใช่
คุณติดตามเขาเหรอ
ติดตามแล้วก็แบบว่าแอบเอ็นดูว่าแบบว่า
คนมันน่าเอ็นดูแหละ
คือทำงานในวงการแล้วยังไม่พอต้องหารายได้เสริม <laughs> ไม่ใช่
อะไร
ไม่แต่คืออันนี้เราสอนเพราะเราแบบอยากสอนน้องด้วยถูกต้องไหม
ใช่
เออว่างๆก็มาสอนผมบ้าง
ส่วนหนึ่งคืออยากสอนน้องอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากฝึกความอดทน
เออ ทำไมอ่ะ
ฝึกความอดทนไง
อดทน อดทนตัวเอง
อดทนใช่อดทนตัวเองก็แบบเฮ้ยเราต้อง เชิญเลยครับ
อ๋อขออนุญาตครับผม
เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มนะครับ
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
ตรงกลางเลยครับ
พี่ข่าวกระดำ